แล้วถ้าใครทุกคนอยากดูคลิปอันนี้คนคลิปอัดไปเลย ถ้าใครอยากดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้าใครอยากมาดูคลิปวุนอีก ก็คลิกลิงก์ได้บุญด้วยนะครับ บ๊ายบาย เล็กๆบ้าน
อ๋อ ได้ครับ
โอ้ก็มีลอล่าเหมือนกันนะ ขอไปดูเพชรต่อ
พลังงานเขาเล็งเห็นไงเขาอยากจะมาสนับสนุนเกษตรกรตัวนี้แหละค่ะ
อ๋ออันนั้นใช้เมื่อไหร่
เดี๋ยวเอามาตากเดี๋ยวเอาของกรุ๊ปนั้นมาตากเสร็จแล้วก็เปิดพัดลมดูดอากาศ
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าสมมติว่าเราตากลมด้วยอ๋อ
ใช่ ค่ะดูดอากาศจะตรง
มันเป็นรูปปั้น เป็นรูปปั้นเฉยๆโอ้มีสไลเดอร์ไก่ให้เล่นด้วย
เอาไก่เล่นสไลเดอร์
เนี่ยนะ ใช่ปะ
ไม่ใช่มันเป็นทางลงของไก่
เออก็คล้ายๆสไลเดอร์ แคตู
อื้อหือ ธรรมชาติมากเลยอมบุญ
มันนำไป
ไม่ชอบติดเขาก็จะไปแต่ต้องเรียนกันนะคะ ซ้ำกันไม่ได้ถ้าซ้ำกันก็จะเกิดดื้อยาดื้อสมุนไพรในชีวิตนะคะ
อ๋ออ๋อ
แล้วเขาจะไม่กลัว
ก็คืออย่างนี้เราปลูกไม่จำเป็นต้องแดดจัดก็ได้ใช่ไหมเนี่ยหรือว่า
ต้อง 40-50% ค่ะ
อ๋อ
ต้องมีแดดให้เขา
ก็
ให้อาหารปลา ปลาตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่เลยลูก ไปเผาด้วยอุณหภูมิ100 องศาขึ้นนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วไว้ดูดกินในตู้เย็นได้
อืม
อืม
เอาไหม
เออล้ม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 ระวังลูก
ตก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  อบูลระวังตก
เอาบน
อันนี้น้ำยังน้อยอยู่ลูกถ้าปกติน้ำขึ้นมาบนเนี้ย
เอาบนระวัง
จะถึงตรงนี้เลย ลงไปอยู่ตรงนี้กัน
อ๋ออันนี้ก็คือโคกหนองนาโมเดล
เอาบนระวัง ของ
อันนี้
แม่
พอดีอ่ะเราอ่ะ มีอาหารให้มันมาหน่อยนึง
ขนมปังอะไร
เขาชอบกินขนมปังมากกว่าครับ
เดี๋ยวมันต้องใช้นี้ด้วย
อ่ะจ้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 ะ
กับน้ำบัง
อ่ะนั่นขนมปังขนมปังอ่ะ
อันนี้พ่อเด็ดให้แล้วเอาบุญใช้ขนมปังแทน
วัดเลยเดี๋ยว
อ่ะได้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 
ค่อยๆลูกค่อยๆบุญหยิบทีละชิ้นโยนเอาลูกไม่ต้องเทลูก
อ่ะหยิบ
เอาอีกแล้ว
อ่ะดีๆนะลูก เดี๋ยว
บุญตั้งหลักดี
ปลาตะเพียนปลาหมอ เนี่ยค่ะ มีอยู่6 5 6 7 ชนิดนะประมาณนี้
ๆ เอาบุญค่อยๆหยิบโยนดีกว่าไหมจะได้ไม่ต้อง
ปลาช่อนไม่มีนะคะ
ค่ะ
ขาดปลาช่อน เพราะปลาช่อนเป็นผักกินสัตว์ด้วยกัน เราเลี้ยงเฉพาะปลาที่กินพืช
เอาบุญตั้งใจเทสิลูก
ค่ะ
ไม่ให้ตกไง เพราะเวลาเขาตกเนี่ย ถ้าเขากัดเข้าไปเนี่ยแล้ว เหงือกข้างบนเขาจะเป็นแผลแล้วถ้าเขาหลุด หมายถึงเขาตาย
อ๋อ อ๋อเขาจะช่วยกวาดศัตรูพืช
ใช่เขาจะกินพวกแมลง
มันมีอีกดอกหนึ่ง
ขยันให้จังเลย
ค่ะคุณ
แต่ค่อยๆเดินนะอบุญไม่ค่อยระวังอะลูก ตอนเด็กๆล้มหัว ปากแตกบ่อย
อันนี้คือหญ้าแฝกนะ
อ๋อปลูกไว้เป็นแบบแนว
นี่
ใช่
ที่ยังกำลังตามหาอยู่อ่ะ
คืออะไร
ดอก
บัว
ดอกบัวนั่นแหละ
อ๋อดอกบัว
บัวสี เนี่ยเขาอยู่ในนี้แหละลูกแต่เขาร้อนเขายังไม่ขึ้นถ้าช่วงกลางคืนอ่ะเขาจะออกมาแน่ๆอยู่ตรงนั้นตัวเห็นไหม
แชมพู
กบ
แอบซุกอยู่ตรง
กบอยู่ตรงนี้นะคะ
ดูสิ เอาบุญดูสิหนู
มาบุญมาดูกบ
แอบซุกอยู่ตรงนั้นน่ะ
มาแล้วเจ้าถิ่น
อะไร
คุณหมอ
มีเพียง
หยิบใบชาใส่ครับ เราจะใบเนี้ยฮะใบที่ไม่สวยใบเล็กๆอะไรเงี้ยเราก็จะมาแปรรูปบด
ทุกทีมันจะช้าถ้าช่าง แต่ถ้าเราทำเองอ่ะเรา ไม่ได้จำหน่ายนะใช้หลอดยังไงก็ได้ คุณหมอบ๊อบอันนี้แกคุณหมอบ๊อบ
โอเคโอเคคุณหมอให้หมอดูอ่ะ
จ้ะ โอเคนะคะเอาฝาเมื่อกี้นี้ฝา
เอาช้อนเสียบไปในครับ
อ่ะ อันนี้
แล้วก็บิดขวางไว้ แล้วก็เราก็จับให้มันเป็น ช้อนหยิบออกมาปุ๊บจะเป็นรูปนั้นนะครับ
อันนี้วางไว้ตรงกลาง
ค่ะ
พร้อมที่จะเอาใบชาใส่
อ๋อ ค่ะ
อย่างนี้ต้องทำอย่างนี้นะครับ
ก็ทำเป็นรูปแบบนี้ไว้
นั่นแหละค่ะ
ครับผม
ต้อง
แบบนี้นะคะนักเรียนคะ
นี่คือเตรียมพร้อมแล้วอันนี้คือเตรียมพร้อมจะใส่
ใช่ค่ะคุณยาย
มีซาร่าตั้งใจมากจอร์จยังงงอยู่จอร์จยังงงอยู่
คุณแม่
จอร์จยังถุงยัง
คุณแม่ต่อช้อนค่ะ
ทำถุงให้เป็นซองไม่ได้จอร์จยังงงอยู่
เดี๋ยวนะ เอาคุณแม่ใส่ยัง
เมื่อกี้คุณแม่เอานิ้วใส่
เอาช้อนใส่ไหม
อ่า
แม่
ต้องเอาช้อนใส่
ช้อนใหญ่ไปแล้ว
อ่
แล้วก็บิด
บิด
า
คุณแม่ใช่
ฝาครับ เสร็จแล้ว
เพราะว่าถ้าเอานิ้วไปมันถุงมันจะยับแล้วไม่สวยไม่
เชิญ
อ่า
เรียบ แล้วก็มองช้อนแบ่งช้อนให้เป็น3ส่วนมองช้อนค่ะ
ต่อไป
อ่ะ
แบ่งช้อนด้วยตาให้3ส่วนนะ
อ๋อ
สามส่วน
คะแล้วก็ตัก 1ใน3ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ตักผงหญ้าหวาน 1ใน 3
ติ๊กเลยให้ได้หนึ่งในสาม
โห ยากแท้
1ใน 3น้อยไปค่ะคุณแม่
นี่หนึ่งในสามนะได้ไหม
คุณหมอกำลังดี
ก็ใส่เลยครับ
น้อยไปนิดนึงกำลังดีกำลังดี
เพราะอันนี้ปากถุงมาแล้วใส่
คุณอุ้มกำลังดี
เสร็จแล้วครับหนึ่งซอง
ได้ค่ะคุณแม่ได้
เนี่ยครับ
ครับใส่ให้ครบ
แล้วตั้งไว้ค่ะตั้งพิงไว้ค่ะมุมใดมุมของใครของคนนั้นนะคะคนละ
อ่าอ่าอ่า
ใส่
มุมค่ะของคุณอุ้มวางไว้ตรงนี้
อันนี้ขั้นที่หนึ่งยังไม่ได้ทำไงยังไม่ได้เอาปาก
คุณอุ้มต้อง
อ้าวไม่ตามขั้นตอนน่ะ
ถุงว่า
คุณอุ้มต้องบิดก่อนค่ะบิด
โอ้